ข้อ เก้าสิบเอ็ด การตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมของพืชในข้อใดที่ไม่ได้เกิดจากการเจริญเติบโต ข้อกอไก่ การงอกของรากพืชเข้าหาความชื้น ขอไข่ การที่ปลายยอดของพืชเบนเข้าหาแสงสว่าง คอควาย การหุบของต้นไมยราบทันทีที่สัมผัส ถูกบริเวณใบหรือก้านใบ งองู การเลื้อยไปสัมผัสกับสิ่งยึดเกาะแล้วพันรอบสิ่งนั้น อ่ะ เขาถามถูกไหมว่าการเจริญการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมอะไร ที่ไม่ได้เกิดจากการเจริญเติบโต เน้นนะว่าไม่ได้เกิดจากการเจริญเติบโต น้องก็ไล่เลยทีละข้อกอไก่บอกว่าการงอกของรากพืชเข้าหาความชื้น เฮ้ย การงอกของรากพืชเนี่ยถือเป็นการเจริญเติบโตไหม ใช่ถูกปะ คือการงอกของราก ถ้าน้องสังเกตเวลาน้องปลูกต้นไม้ เคยมีการทำการทดลองว่า คือยังไงรากก็จะวิ่งลงหาแนวดิ่ง แล้วก็ต้นเนี่ยจะโตหาต้านกับแนวดิ่ง ส่วนต้นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ว่ามันโตหาแสง ส่วนรากเนี่ยมันจะโตหาความชื้น เพราะฉะนั้นตัวแต่ละตัวเนี่ยมันก็ต้องโตไปหาในสิ่งที่มันต้องการทั้งนั้นถูกไหม เพราะฉะนั้นการที่เขาบอกว่าการงอกรากของพืชวิ่งเข้าหาความชื้นนี่ถือว่าเป็นการเจริญเติบโตป่ะ เป็นถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกป่ะ ถูก แต่เขาถามข้อไหนไม่ใช่ก็อย่าเพิ่งตอบเนาะ ดูข้อขอไข่ การที่ปลายยอดของพืชเบนเข้าหาแสงสว่าง อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการเจริญเติบโตเหมือนที่ได้พูดไปแล้วตะกี้ว่ารากเนี่ยสิ่งที่มันต้องการใช้คือน้ำเพื่อที่จะได้เป็นสารอาหารให้แก่ต้นไม้ถูกปะ แต่ใบเนี่ยหรือยอดของต้นเนี่ยมันต้องการหาแสงสว่างเพื่อเอาแสงสว่างเป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์แสงถูกปะก็เพราะฉะนั้นทั้งรากทั้งต้นเนี่ยการที่มันวิ่งเข้าหาความชื้นหรือวิ่งเข้าหาแสงเนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในกระบวนการเจริญเติบโตทั้งสิ้น ข้อนี้ก็ถูก ข้อคอควายบอกว่าการหุบของต้นไมยราบทันทีที่สัมผัสถามว่าการที่เราไปแตะปุ๊บมันหุบแล้วมันโตขึ้นไหมหรือมันยุบลงปะมันก็ไม่ได้มีขนาดเล็กลงไม่ได้มีขนาดใหญ่ลงแต่ว่าการเกิดการหุบเนี่ยหรือการกางออกของใบไมยราบทันทีที่เราไปแตะเนี่ยมันเกิดจากการที่ เป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั่นเองก็คือเป็นเหมือนแบบว่าพอเราไปแตะปุ๊บมันก็จะค่อยๆเหี่ยวไปเพื่อลดการทำเพื่อลดการกระตุ้นก็คือตอบสนองต่อการกระตุ้นของเราซึ่งเป็นการตอบสนองโดยอาศัยแรงเต่ง ก็คือถ้าเราไปแตะปุ๊บ น้ำมันก็จะเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวใบมันจะหุบลง พอสักพักหนึ่งพอน้ำมันค่อยๆกลับเข้าไปใหม่ มันก็กลับมาบานได้เหมือนเดิม ฉะนั้นการหุบของใบไมยราบเนี่ยที่เกิดจากการสัมผัสไม่ได้เกี่ยวกับการเจริญเติบโต เพราะว่าการหุบหรือการกางเนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้น หรือไม่ได้เกิดจากการที่มันวิ่งเข้าหาสิ่งเร้าเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตในข้อนี้ก็เป็นข้อที่ผิดถูกไหมแอบตอบไปเลยเพราะโจทย์ถามข้อผิด ที่มาดูข้ององูบอกว่าการเลื้อยไปสัมผัสกับสิ่งยึดเกาะ อันนี้ก็ถือเป็นการเจริญเติบโตถูกไหมก็คือมันโตขึ้นไปเรื่อยๆมันไม่รู้จะไปเกาะไหนมันก็พันไปเรื่อยๆอันนี้คือเป็นเรื่องของการเจริญเติบโตคล้ายๆกับข้อกอไก่กับข้อขอไข่ มันก็ต้องเจริญไปในทางที่มันต้องการถูกไหมฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายเพราะว่าข้อกอไก่ขอไข่งองูเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเพื่อการเจริญเติบโตทั้งสิ้นข้อที่ไม่ใช่ก็เลยเป็นข้อคอควายนะคะ